สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert 3 กันอีกครั้งหนึ่งนะ และในวันนี้เราอยู่กับ คุณ M8S Pika นะครับผม วันนี้เล่นเป็นพันธมิตรสีแดงนะครับที่ฝั่งขวานะฮะและคู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณอะไรนี้ลิบรานะครับผมเป็น โซเวียตที่ฝั่งซ้ายนะ จริงๆเขา random นะฮะนี่สัญลักษณ์ random นะฮะพอดี random ได้โซเวียตนะฮะ ดูทรงแล้วถ้าหากว่ากด random นี้แสดงว่าน่าจะเป็นคนที่เล่น ได้ดีทั้ง 3 ฝ่ายนะฮะ โอเคฝั่งโซเวียตนี่ก็ ไม่มีอะไรนะฮะช่วงแรกๆก็ปั๊มหมีออกมา scout นะครับผม สัตว์สงครามในเกมภาค 3 นี้ไม่ใช่หมานะครับแต่เป็นหมีนะฮะ ส่วนฝั่งพันธมิตรสร้างโรงไฟฟ้ากลางน้ำนะครับ อันนี้เป็นบิวปกติของฝั่งพันธมิตรเลยนะฮะน่าจะสร้างไว้เพื่อป้องกันการถูกทำลายนะโอเคโรงเก็บแร่โรงทหารมาแล้วครับอย่างรวดเร็วนะมีการสร้าง engineer ขึ้นมาเพื่อที่จะยึดบ่อน้ำมันนะฮะ วันนี้เราก็อยู่ในแผนที่ที่มีชื่อว่า Infinity Isle นะครับผมเป็น map Official นะฮะ เป็น map Official ของทาง EA เลยนะครับ ก่อนที่ EA เขาจะทิ้งเกมนี้ไปนะฮะ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นต่อนะครับ อย่างล่าสุดนี่ก็ ถ้าเป็นตระกูล C&C นะก็อะไรนะCommand and Conquer Tiberian Dawn กับ Red Alert ภาคแรกนะฮะก็ remaster ไปแล้วเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าฝั่งสีเหลืองโซเวียตนี่จะเล่นอะไรนะจริงๆสีเหลืองนี่น่าจะเป็นพันธมิตรนะให้โซเวียตเป็นสีแดงนะมันจะดูเข้ากันมากกว่านะ โอเค Vindicator มาแล้วนะครับยังไงครับทิ้งระเบิดใส่บ่อน้ำมันของสีเหลืองนะครับมีการซ่อมไหมฮะน่าจะซ่อมอยู่แล้วมั้งหรืออาจจะไม่ได้ซ่อมนะน่าจะไม่ซ่อม ตรงนี้มีหมา scout อยู่กลางน้ำนะครับตรงนี้ฝั่งสีแดงเอาหมามา จอดไว้ตรงนี้นะครับผมประจำการไว้จุดนี้นะครับป้องกันไม่ให้ฝั่งสีเหลืองสร้างโรงเก็บแร่ได้นะครับแล้วตอนนี้ยังไงครับ เอาเดี๋ยวแล้วทหารเกณฑ์ลงมาได้ไงเนี่ย ก็แปลกนะ ที่ฝั่งพันธมิตรนะครับเล่นทัพอากาศฮะเป็นปกตินะครับผม Vindicator 2ลำว่าไงครับบินมาตรงนี้เจอ Bullfrog 3คันวิ่งไล่ตามนะครับ3หรือ4คัน3นะฮะ โอเค scout อยู่นะครับผมจังหวะนี้ไม่ใช่ scout หรอกครับจริงๆกะจะมาทำ damage นั่นแหละแต่ว่าเจอแล้วเอ้ายังไงครับได้ไปแล้วนะฮะทิ้งไป3ลูกโอ้ โรงเก็บแร่ฝั่งโซเวียตนะฮะ สร้างเกราะขึ้นมาป้องกันได้ทันนะครับนี่ไงใช้เกราะป้องกันนะฮะ นี่ แล้ว อ๋อ ฝั่งโซเวียต สามารถเอาทหารยัดใส่รถถัง Bullfrog ได้นะฮะแล้วก็ใช้ความสามารถพิเศษในการดีดผู้โดยสารออกนะฮะ ก็จะเป็นแบบโดดร่มลงมาแบบเมื่อกี้นี่แหละฮะโอเคเนี่ยมาดูซิเขาเล่นยังไงครับ Bullfrog Seagull ทหารเกณฑ์นะฮะ Conscript นะครับผม ทหารเกณฑ์ Conscript ในภาคนี้เนี่ยไม่ใส่เครื่องช่วยหายใจนะไอไม่ใส่หน้ากากไอหน้ากากหายใจอ่ะหน้ากากกันแก๊สน่ะเหมือนภาค2นะก็อันนี้ก็คือเป็นแบบทหารแบบสมจริงมากนะฮะ เอาโดนอีกแล้วเหรอครับเนี่ย <laughs> จริงๆถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้เนี่ยฝั่งสีเหลืองนี่ควรที่จะสร้าง Bullfrog มาประจำการตรงนี้นะครับกันไว้ไม่ให้ Vindicator มันเข้ามาทำ damage ได้นะ เพราะถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้เนี่ยสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็พังนะ คือรถเก็บแร่เปิดใช้กรอบก็ช่างนะครับ ไม่ได้หมายความว่า damage มันไม่เข้านะแค่ damage มันเข้าน้อยนะครับโอ้เทอร์โดรนนะ หุ่นยนต์แมงมุม เรื่องชื่อของฝั่งโซเวียตนะครับในเกมภาค3ก็ยังตามมาอยู่นะครับใช้ skill นะฮะความสามารถพิเศษก็คือสลับไปใช้เป็น อะไรนะ EMP stun นะฮะส่วนตัวนี้ Seagull โดนไป3ดอกนะครับเกือบตายนะฮะ3หรือ2ไม่รู้นะครับดูไม่ทันนะ ตอนนี้ฝั่งพันธมิตรปั๊ม Riptide ออกมานะครับไม่สร้างโรงรถนะฮะแต่ว่าสร้างเป็น เมืองท่านะครับก็คือท่าเรือนั่นแหละแล้วฐานใหญ่อยู่ไหนอ่ะ ใหญ่ฝั่งพันธมิตรอยู่ไหนอ๋ออยู่ตรงนี้นะฮะมาทำการ expand ตรงนี้นะครับผม expand ขยายฐานนะฮะ ไม่ได้สร้างโรงเก็บแร่นะครับสร้างเป็นโรงไฟฟ้าขึ้นมาก่อนนะครับ จังหวะนี้ว่าไงครับนี่แหละครับข้อดีของฝั่งโซเวียตคือมันสามารถดีดทหารลงมาประจำการอย่างนี้ได้นะ สีแดงทำไงครับไม่เคลียร์นะครับแต่ว่าเน้น ไม่ใช่สิใช้วิธีการ ทำลายทิ้งเลยนะนี่อย่างนี้ไล่ทหารออกมานะครับแล้วมันก็จะโดนปืนกลยิงใส่นะครับตามนั้นนะฮะ unit ทหารราบในเกมนี้ก็ยังแพ้อาวุธปืนกลเช่นเดิมนะครับเป็น mechanic ประจำซีรีส์นี้เลยนะ แล้วสีแดงทำอะไรครับเนี่ยสร้างป้อมขึ้นมาแล้วอย่างนี้มัน โอเคอย่างน้อยก็สามารถไล่กลับไปได้นะฮะ แต่จริงๆถ้าหากว่าสีเหลืองเข้าต่อนี่ก็สามารถที่จะพังป้อมได้อยู่นะแต่พอดีสีแดงเขาดึงเครื่องบินกับรถ Riptide มากันนะ จะเรียกว่ารถดีไหมบางทีมันก็เหมือนเรือ ยานพาหนะสะเทินน้ำสะเทินบกนั่นแหละ ตรงนี้ไงครับอุ้ย Hammer โดนไปเกือบพังนะครับผมเลือดแดงเลยฮะ แต่ว่าเหลือเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าเกมภาคนี้มันไม่ได้โชว์ตัวเลขนะ จริงๆมันก็ไม่เคยโชว์เลยนะทั้ง3ภาค ตรงนี้อะไรเดี๋ยว อ๋อ Twin Blade ลงพื้นเอากะจะเอาอะไรขึ้นครับ Bullfrog เหรอฮะ ไม่รู้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้อะไรพังครับผม Hammer นะฮะ โดน Vindicator ทิ้งระเบิดใส่นะครับเรียบร้อยแล้วตรงนี้ยังไงครับกองทัพเรือของ ฝั่งสีแดงนะฮะ คุณปิก้านะครับผมแล้วในขณะเดียวกันลิบราส่งอะไรนะชื่ออะไรนะ Twin Blade นะครับมายิงบ่อน้ำมันฮะเกือบพัง เนี่ยครับความน่ากลัวของคอปเตอร์ Twin Blade เนี่ยนะ เกมภาคนี้คืออย่าปล่อยให้ฝั่งโซเวียตรวยนะฮะ แล้วถ้าหากว่าเขารวยแล้วเขาขึ้น tech สนามบินได้เมื่อไหร่นี่ผมบอกเลยนะครับหายนะนะครับผม เรียบร้อยครับเครื่องบินมิกมา2ลำนะฮะเครื่องบินต่อต้านอากาศยานของฝั่งโซเวียตนะครับแล้วตรงนี้อะไรครับเนี่ย แล้วยิงหมีขึ้นมาทำไมน่าจะเอามาเปิด map นะฮะ ตรงนี้ยังไงครับ Twin Blade ร่วงไปแล้วอ๋อเขามี hydrofoil นะฮะ เรือรบบนผิวน้ำนะครับ hydrofoil เป็นอะไรนะเรือสนับสนุนต่อต้านอากาศยานใช่ครับมันยิงได้แค่ภาคอากาศนั่นเองแล้วคุณดูนะมันยิงรัวมาก ตอนนี้โดนเทอร์โดโดน stun เอาเรียบร้อยครับแตกนะฮะ แตกทั้งหุ่นแมงมุมทั้ง hydrofoil เลยนะครับผม ตรงนี้รีบไถแตกแน่นอนครับจังหวะนี้ยังไงก็ไม่รอดนะฮะ บึมไปเรียบร้อยนะครับจมลงสู่ก้นบึ้งของมหาสมุทรนะฮะเป็นเกมที่กราฟิกแบบสมจริงมาก โดยเฉพาะฟิสิกส์น้ำนะฮะมีการโอ้สนามนาวีอันนี้ก็คือท่าเรือนะครับผมพูดง่ายๆนะฮะ ตอนแรกผมเห็นเหลืองๆใน minimap นี่นึกว่าเขามา expand เป็นอะไรนะโรงเก็บแร่นะไม่ใช่นะ สร้างท่าเรือ แบบนี้นะครับตามปกตินะถ้าว่าเป็นฝั่งโซเวียตมาเล่น map นี้นะเขามักที่จะสร้างท่าเรือตรงนี้นะครับเพื่อที่จะทำการ สร้าง dreadnought ขึ้นมานะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเขาก็ต้องมี Battle Lab ก่อนนะแต่ว่าผมไม่เห็น Battle Lab ว่ะ Battle Lab ฝั่งสีเหลืองอยู่ไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับรู้แต่ว่าตรงนี้เป็นสถานีก่อสร้างนะฮะฐานใหญ่นะครับผมเรียบร้อยครับเจอไป6ลูกนะฮะ Vindicator ทิ้งระเบิดทีละ3ลูกนะครับเพราะว่าเขาเลือกใช้สนธิสัญญาลับนะฮะ โอเคตอนนี้ Twin Blade บินมาแล้วครับแล้วยังไงครับบินมาอย่างนี้เพื่อที่จะมาทำลาย Guardian ใช่ไหมฮะเจอ IFV สอยครับร่วงไปหนึ่งนะฮะ สีเหลืองมีการพับ MCV มานะครับผม MCV ไล่เหยียบเลยครับชิวๆนะฮะจังหวะนี้ โอ้ Twin Blade ร่วงเกือบหมดนะครับเหลือรอดอยู่ลำเดียวนะผมว่าฝั่งสีเหลืองต้องถอยนะครับ นี่ไงเพราะเขามี IFV อยู่นะสีแดงเนี่ยอย่าลืมนะครับผม IFV โอเคมีมาเติมอีกคันนึงอีกลำนึงนะฮะ Twin Blade เรียบร้อยครับสีเหลืองกดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะ ไม่ไหวนะฮะเจอสีแดงแบบกด ดันเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้ก็เห็นสร้างท่าเรือแล้วก็ยังไม่ได้สร้างเรือเลยสักลำนะฮะแตกไปแล้วนะฮะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณปิก้าฝั่งสีแดงนะครับผม ไหนมาดู unit กันนะฮะ ช่วงนี้ช่วงต้นเกมกลางเกมก็เท่าๆกันนะครับช่วงท้ายเกมนี่แบบสีแดงนำโด่งเลยนะฮะ ส่วนสิ่งปลูกสร้างก็พอๆกันนะครับสีแดงเนี่ยก็จะมานำในช่วงกลางไปท้ายเกมนะฮะ ทรัพยากรก็แทบจะขี่คอกันอยู่แล้วนะจังหวะนี้ เรียบร้อยครับประมาณนี้ช่วงท้ายเกมสีแดงก็นำนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ